สวัสดีครับ วันนี้คลิปพิเศษ เป็นเนื่องในวันเกิดของป่ะป๋าโจ้ เราก็ไปกินข้าวกันที่ร้านครัวปลายทาง ซึ่งวันนี้เรามาทั้งครอบครัวใหญ่เลย เป็นของขวัญ ที่ดีที่สุดเลยและมีความสุขมากๆ เรามา ชมกันเลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศริมน้ำร้านอาหาร อากาศดีมากๆเลย ชมวิวกัน น่าจะเป็นริมน้ำแม่กลองมั้ง
น้องบอกในห้องแอร์เขาจองเต็มอ่ะ แม่ไปเล่นสนามเด็กเล่นกับน้องปะ ใช่ ใส่ขนม
ปลากระพงทอดน้ำปลา
อะไรนะ
แกะแกะช้อนหิวเหรอ
อ้าวอันนี้เป็นกุ้งนะ
มินิเหมาชิ้นสุดท้ายแล้วนะ กินคนเดียวไปสี่ชิ้นแล้วนะ
ตรงนี้มีพระพุทธรูปให้สรงน้ำเนื่องในวันสงกรานต์ด้วย แล้วก็มีนักร้องมาร้องเพลงให้ฟังเพราะมากๆ เดี๋ยวเราตามไปดูกัน เด็กๆกำลังเล่นที่สนามเด็กเล่น น่าสนุกมากๆเลย ตรงนี้ก็เป็นวิวรอบๆร้านอาหาร ก็มีมุมนั่งสบายเยอะมาก เพื่อนๆมีโอกาสก็ลองมาทานอาหารดูนะครับ มีมุมให้เราถ่ายรูปแล้วก็เหมาะกับครอบครัวมากๆเลย ปิดท้ายด้วยภาพถ่าย เพื่อเป็นที่ระลึกที่เราได้ถ่ายกับครอบครัว กับวันครบรอบวันเกิดของป้าป๋า ซึ่งมีความสุขมากๆ เห็นเด็กๆมีความสุขเราก็มีความสุข เนื่องในวันเกิดปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปเร่งด่วนจนจบนะครับ แล้วเราก็พบกันใหม่นะครับ ก่อนจะจากลากันจริงๆ มาดูเด็กๆเล่นสวนสนุกกัน วันนี้ทับทิมก็แฮปปี้มากได้มาเจอน้องเมษาคู่ซี แล้วก็น้องมินิต ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เล่นสไลเดอร์กันอย่างสนุกสนานเลย เห็นภาพแล้วก็มีความสุขมากๆ บ๊ายบายจริงๆแล้ว แล้วพบกันใหม่นะครับ
ฝากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ